รุ่นนี้ขอบอกแซ่บสุดยอด เอาจักหน่อยก่อนนะ เบิงเบิง วัดเห็ดหูสางตัวนี้ เห็ดหูช้างนะคะ นี่ หูสางค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาอีกแล้ว MADAM HED MUSHROOM พาเขาป่าอีกแล้ว ที่แรกตัดสินใจว่าสิมาดีหรือไม่มาดีบัดที่นี่อีหยังหูบ่พ่อแม่พี่น้องจ้าบ่มาจังใดอันอีหยังหูบ่อันคือนำกระเทียมเพราะว่าก็สิบ่มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันย่านพ่อแม่พี่น้องคล้องถาว่าอันเอ้ากระเทียมมันโผล่แล้วคือบ่พาไปเก็บกะย่านพ่อแม่พี่น้องพี่น้องถาแล้วก็ ใจหนึ่งสองใจที่ว่าสิมาหรือบ่มาหมอกเบิดมือพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเขามาในป่าแล้วมันก็บ่หมอกได้ล่ะแนมไกลๆน่ะหมอกอยู่แต่ว่าหาเฮายืนอยู่สิมันก็เฮาก็ยังแนมเห็นดอกกระเทียมดอกเห็ดอันเห็ดเจลีหลายหลายป่านี่พ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยก่อนที่สิไปเก็บกระเทียมน่าสิเป็นเห็ดหูหนูเนาะนี่มันก็เป็นเห็ดหูหนูอีกชนิดหนึ่งอ่ะล่ะแพทย์ว่าเป็นตับๆอยู่แต่ว่า ด้วยสีและสันของเขามันก็ไม่น่ากินเท่าไหร่พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะเต็มยอดปลายใหม่พุ่นน่ะขึ้นเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าบ่ได้มีแค่นี้เด้อพุ่นน่ะอีกต้นหนึ่งพุ่นน่ะหลายหลายแต่ว่าสิให้เบิ่งสิให้เบิ่งเป็นต้นๆไปนะคะ พี่อีกต้นหนึ่งเต็มต้นอยู่พี่น้องเจ้าเอ้ยนี่เห็ดเจลลี่ยังจังหลายคักแท้นี่มึงติล่ะปาดหลายคักพ่อแม่พี่น้องจ้า แนมไปนี่แบบเต็มไปเบิดเลย เออ หลายแห้งไปไปเบิ่งต้นนั่นแหละค่ะไปเบิ่งกระเทียมนำเฮาสิมื้อนี้เอามีดมานำแล้วจ้ะสิพามาเก็บกระเทียมได้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า พามาเก็บกระเทียมนะคะ นี่เต็มอยู่นี่ เนี่ยเห็ดเจลลี่ทั้งนั้นเลยเด้อนี่เต็มอยู่นี่ ขากล่องคือเป็นงงแงงงแงงเนาะ <laughs> สร้างเล่า เพียพี่น้องเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเอ้ยเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะ อย่าเบิ่งสูงแล้วเถอะมันสิลายตาเนาะนี่ ปาดคือหลายคืองามแท้พุ่นน่ะเต็มอยู่พี่น้องจ๋า เอ้ย ใส่ละเมื่อกี้นี่ขอยเห็นกระเทียมอยู่ใส่ละบัดนี้ เอาละเด้อบัดนี้ อย่าไล่ตาตาไล่น้ำข่อยเด้อนี่เด้กระเทียมนี่กระเทียมข่อยโพแล้วเห็นปะนี่ ดงกระเทียมนะจ้า ดงกระเทียมเลยจ้านี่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 จ้านี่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  กระเทียมเฮาเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นแล้วเห็นบ่เนี่ยกระเทียมขึ้นแล้วจ้ากระเทียมขึ้นแล้วจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยเลิศค่ะเลิศ เลิศค่ะเลิศให้ดูก่อนนะคะนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ขึ้นแล้วจ้านี่ ขึ้นแล้วจ้าขึ้นแล้วค่ะนี่นี่ ขึ้นแล้วจ้านี่นี่นี่ แฟนคลับ ก็รอติดตาม พ่อแม่พี่น้องว่าโอ้ยพาข่อยไปเก็บกระเทียมในถอมาดามนี่เด้มาแล้วมาแล้วนี่โพเต็มเลยจ้ะโอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งกันเด้อ ให้เบิ่งทั่วๆก่อนแล้วค่อยเก็บ ใส่ถุงมือแล้วก็จะพาเก็บเลยนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ใบใหญ่เลยเด้นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ใบใหญ่แล้วนี่ นี่พุ่นนะ เป็นเต็มเต็มอยู่ สาบลาบเลยเห็นบ่นี่ นี่อืม เทียมอ่อนๆค่อยขึ้นแล้วจ้ะ เห็นบ่ เบ้ยเลิศค่ะเลิศเลิศค่ะเลิศนี่ เลิศมากเลิศมากมาเก็บกันเลยบัดนี้ เอามีดมาผิดเล่มแล้วเด้อนี่ ก็สิว่าผิดเล่มหยังหัวพี่น้องอันนี้มันเป็นหีดหีดว่าซั่นโอ้ยแต่ก็ย่านผู้ใดเว้าแย่งเว้ามันเป็นมีดที่เฮาต้องใส่อันเก็บตัดเห็ดพ่อแม่พี่น้องเฮามาตัดดินมันก็สิบ่คมนะ เนาะ ผิดแล้วอ๋อมือใหม่เอาใหม่ ตัวนี้ ตัวนี้บ่ค่อยยาวปานใดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาตัวที่มันยาวๆจ้ะ จ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บกระเทียมเด้อ จัดให้แล้วเด้อ เพราะพี่น้องถามหาซะเหลือเกิน เคยเห็นคนไปจิ้มมาและเด้อเพิ่นว่า <laughs> แฟนคลับ ขอบคุณหลายๆจ้ะนี่ ได้แล้วได้เก็บแล้วเนาะ เอาแต่พ่อกินจ้ะเพราะว่ามันมันหักกระโพไหมเนาะ ค่อยไปล้าง เดี๋ยวค่อยเอาไปล้าง นี่เห็นบ่พี่น้อง นอเล่าน่ะหลายหลายขึ้นซาบหลาบอยู่ นอเพิ่น ต้นนี้ใหญ่แล้วเอาตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ที่ใหญ่ๆแล้วเนี่ย อืม นอนี่ใหญ่แล้วนี่ มันพันได้สูงคักมันก็ได้ประมาณนี้ล่ะ รุ่นนี้ขอบอกแซ่บสุดยอด รุ่นนี้ละแซ่บ เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่ง ตัวใดที่มัน สูงสูง มีอีกบ่สูงสูงอ่ะ หาซอยมาดามด้วยจ้ะเด้อเมื่อกี้ที่เฮาเบิ่งอันที่แพทเบิ่งไว้อยู่ไส หาบ่พอเด้อบัดพี่น้องจ้า ให้มันโผล่คักกว่านี้มันทางสีงาม นี่มันยังโผล่บ่คักจ้ะ ก็ก็พ่อพี่น้องหายคิดหอดเนาะ ก็เก็บ พ่อพี่น้อง แบบว่ารอดนนะนะ พอได้หายคิดถึงอะนะนี่ สิบ่สักลงเลิกบันไดเด้อพี่น้องมีต้นนี้แพทยานมีตัดเห็ดแพทเดี๋ยวมันสิบ่คม กอนี่ งาม เอ้ย ต้องมีลม เดี๋ยว เจ้าสิง่ายหลังถ้าเบิ่งเด้ออุ้ยนี่อวบขนาดเลยพี่น้องเบิ่ง อวบมากเห็นบ่ นี่แต่ว่า อันอวบก็ยังบ่ได้อวบ ซ้ำนี่นี่หัวกระเทียมนี่อยากเห็นนี่นี่หัวเพิ่นเนี่ยนี่ กระเทียมตัวนี้บ่มีหัวอย่าเอิ่นว่าหัวซะ บ่เอาเนี่ยมันคือ เล่มเอาเลยบ่ มันคือหน่อยค่ะแถมแต่ก็เป็นตาเอาค่ะเนาะ ลองมึงดูสิจังใด งามคือกัน อีกปลาหนึ่งน่ะอุ้ยอวบขนาด ปลานั่นนะ แต่ว่ามันห่างไกลบ้านแพทย์ ปลานั้น เอาไว้ยามใดเสาร์อาทิตย์ค่อยไป ปลานั้นเนาะ เบ้ยเต็มเลย เต็มเลยจ้าเต็มเลยจ้า กระเทียมป่า มันก็บ่ทันได้หลายปานใดดอกพี่น้องมัน มันก็ขึ้นหลายอยู่แต่ว่ามันหังบ่ทันได้ใหญ่ถึงถึงขั้นที่ว่าเฮาสิตัดได้หลายขนาดนั้นน่ะนะ นี่ซาบลาบอยู่นี่ เฮ้ยคุณนะมึงติล่ะ เอาจักหน่อยก่อนนะ ขนาดเลยแหละ จักหน่อยเก็บไว้ฝากหมู่อยู่หม่องเฮ็ดงาน ของฟรี ยิ่งเก็บยิ่งแตกเขาว่ะบ่มีศูนย์พันเด้ออย่าย่านศูนย์พันเด้อ หากเขายังทางไต่เม็ดเขาก็ล้นลงทุกปีไม่มีศูนย์พันจ้ะ อันบอกพ่อแม่พี่น้องที่เขามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ อาจสิบ่เข้าใจอาจสิว่าคือเก็บ คักแท้ คือบ่ย่านมันศูนย์พันบ่ศูนย์เด้อจ้ะเด้อ ไม่มีทางศูนย์พันจ้ะ เอาตัวนี้หน่อยนึงก่อนนะ เอาแต่พ่อกินเอาพ่อได้ว่ามาเก็บให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อสิพาไปเลาะเบิ่งเห็ดหูหนูอีกจักหน่อยเด้อ ไป มันก็ พอเล่มอยู่นั่นล่ะนี่แต่ว่ามันหังน้อยโพดเอาไว้อีกจัก สิบมื้อเนี่ยท่าน ท่านฝนตกลงมานำๆเนี่ยโอ้ยจักหน่อยก็โผล่แล้ว เก็บได้เลย มาตัดแบบฟินๆเลยมันเห็นใบอีกจักหน่อยอ่ะนะ ตัวนี้มันหน่อย หน่อยคักโพด จักหน่อยก็เก็บดอกวันนี้ พอใบโพไหลจักหน่อยก็ดอกออกเก็บดอกอีกวันนี้โอ้ยมวน มวนต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ บ่อึดแต่แนวสิกินนี่ ได้บ่ได้อยู่ดอกพัดหนึ่งเนี่ย <laughs> มันหน่อยโพดพี่น้องจ้ะ นี่ พามาเบิ่งพามาเก็บพ่อพ่อแม่พี่น้องหายขึ้นหอดกระเทียมปลาเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งทางนั้นดูมัน ขึ้นคักบ่ ก็กำลังขึ้นคือกันจ้ะเนี่ยกำลังโผล่หน่อยๆคือกัน เพิ่งจะโผล่ยังไม่เยอะ กำลังโผล่ แต่ว่าคันเห็นใบยาวๆก็สิ พาเก็บอยู่นะมันบ่บ่ทันมีใบยาว มีแต่ขี้ตม อ๋อหมองหันยาวอยู่จ้ะ โอ้หมองนี้ยาวอยู่ แต่ว่า เฮาสิผ่านพ้นขี้ตมไปได้บ่ เนี่ยอุ้ยเต็มอยู่กระเทียมพุ่นน่ะยาวแล้ว พี่น้องเอ้ย เนี่ย ใบยาวก็มีคือกัน เพียงแต่ว่า ข่อย เนี่ย แต่ว่าบ่ลงไปเอาเด้อเพราะว่ามัน เดี๋ยวสิเมื่อบ้านบ่ได้ขี้ตมทั้งนั้นเลยมันเละตุ้มเป๊ะไหม เละตุ้มเป๊ะ แล้วมันเละตุ้มเป๊ะเลย กระเทียม ป่าเต็มเลยจ้ะ โอเคพี่น้องพอหอมปากหอมคอเด้อให้เราย่าวกว่านี้ก่อนเด้อ มันค่อยสิจับ ตัดฟินฟินมวนมวนพุ่นน่ะซาบลาบอยู่หุ่นแม่นเบิดเลยเด้อ เพียงแต่ว่าเอาพอได้ซื่อๆจ้ะ เอาไม่ได้ นี่แม่นเบิดนั่นล่ะ มันเละเนี่ย เนี่ยแม่นเบิดเลยน้ำเหงาใหม่น้ำเหงาไหลเนี่ย ไปไปเดี๋ยว มันสิตกโลมได้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเราตกโลมนะคะ นั่นโลมโลมพี่น้องเอ้านี่ ไปทางใดกับฟิน คือเก่า นี่นี่พอเอาได้อยู่ตัวนี่นี่ เละตุ่มเป๊ะ <laughs> เละขนาดเลย เละเละบักคักเลย สิไปสิไปก็เล่มโตได้อยู่ตัวละพี่น้อง ไปล้างออกก็สิงามเติบแล้ว โอเคจ้ะ เอาซ้ำนี่ละ ได้พอกินเนาะ กำลังขึ้นกำลังงามๆจ้ะ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดหูหนูต่อเด้อ ดอกไม้ก็เริ่มขึ้นแล้วเห็นบ่พี่น้องจ้างามหลายพุ่นนะ ดอก winter cake อ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้น snowdrop เด้อจ้ะเด้องามเนาะพี่น้องเนาะพุ่นนะ สีเหลืองจะว่าเอิ้นหยังจำบ่ได้เด้อจ้ะเด้ออย่าถามเด้อพี่น้องสีเหลืองแต่สีขาวงามกว่าสีเหลืองเขาจะเด่นที่สีแต่ว่าเพิ่นว่าสีขาวงามกว่าเนาะจ้ะเนาะนี่สวยงามมาก นี่ ก็สิว่าสีขาวงามกว่าเบิ่งเด้อเนี่ยเห็นบ่ สีเหลืองมันมัน มันสิเป็นเตี้ยๆอยู่ดอก แต่ว่าสีขาวเนี่ยเห็นบ่ สวยมากเลย เบิ่งพี่น้อง เรากำลังสิขึ้นเห็ดหูหนู หลายคักเลยนะเฮ้ย มาเอาเบิ่งไว้หลายมือแล้วนี่เบิ่งมันมัน เอาถึงแน่บ่ถึงแน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอามือยื้อเอา มือยื้อเอานะคะ มันสูงพุ่นน่ะงามขนาดเลย สูงเขากะ เอาได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นแหล้วเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องงามขนาดเลย สวยมากสวยจริงๆตัวนี้เอาถึงแล้วยืดถึงแล้วนี่ บักงามหนึ่งเห็นบ่พุ่นน่ะ สวยจริงๆ ถอดถุงมือออกกันเด้อจ้ะ เก็บเห็ดหูหนู เดี๋ยวเดี๋ยวมือหนาค่อยมาเก็บอีกดอกน้อยๆเพียบเลย โอ้ยเบิ่งหูแล้วทีละพี่น้อง หูใหญ่มาก เนี่ยโอ้ยหูไหม หูใหญ่มากแล้วก็ เต็มอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่นี่เบิ่งเบิ่ง วัดเห็ดหูสางตัวนี้เห็ดหูช้างนะคะนี่ หูสางคักๆแล้วนี่พุ่นน่ะโอ้ย หูบักใหญ่บักปี ตัวนี้มัน ถึงสียังหน่อยแต่ว่ามันกระดอกใหญ่กว่าอันอื่นเก็บโหลดนี่ เบิ่งทีละพี่น้อง วัด สุดยอดอีหลี ฟินขนาดเลย เพียเอ้ย โผดโผเนาะ ได้น้ำสันแล้ว พุ่นนะ โอ้โหสวยจริงๆค่ะ เล็มเอามันเบิดเพีย ไปล้างออกในงามขนาด หูใหญ่และสดมากค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งสดนะจ๊ะเนาะ นี่เป็นแบบพี่น้อง เพีย สดบักคักเลยนี่ นี่เด้งดึงเด้งดึงมากค่ะ ได้กินกระเทียมในกระตา กินสุดยอดเลยพี่น้องเลยแต่มันกับกระเทียมคักๆเนาะ มันก็กินกระเทียมชัดๆนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเป็นตับๆอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยข่อยสิต้อยเอาเด้อพุ่นน่ะโอ้ยบักงามนึง บ่เอาพอได้เดี๋ยวข่อยสิต้อยเอา เดี๋ยวเอาไม้ต้อยเอา งาม เป็นตับๆอยู่ไหม ได้ไม้แล้วนี่ เดี๋ยวเด้อ ตัดเดี๋ยว พี่น้องเอ้ย งามขนาดเลย นี่ไหม ป๊าด สีอาจสีแบบอันนี้นะจังน้อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหมอกจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยจากเทิงๆลงมาก่อนเด้อ เดี๋ยวต่อยเอาเทิงๆก่อนเด้อ ดอกบักไงหนึ่ง นับสองดอกสามดอก สี่ดอก ต่อยนับไปนั่เพราะว่าเดี๋ยวมันมันสิเดี๋ยวเราสิจำบ่ได้ว่าต่อยลงมาจากดอก ห้าดอก พี่ พี่น้องเอ้ยเห็นแน่บ่เห็นแน่ก็อย่าว่ากันเด้อท่อน เอ็ดผู้เดียวนะ นี่ไหม เดี๋ยวดูอีกดอกนึง เอาพอได้ไหม อีกดอกนึงเอาให้ได้เด้อ เอาได้บ่เนาะดอกนั้นเนาะ ได้อยู่จ้าได้อยู่ หล่นแล้ว มามาเก็บตัวนี้บัดขอโทษขออภัยในความมืดเด้อจ้ะเด้อ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง ว่าเราสิงามขนาดใดอีกเทื่อน้ำกระตาน้ำกันจ้ะ สุดยอดจ้ะ มา มานำเก็บน้ำมาดามเด้อบัดนี้เด้อ ต่อยลงมาจากดอก หาหกดอกหนึ่งดอก สองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก หกดอก มีอีกบ่ เห็นบ่พี่น้อง สีไหม สีเดียวกับใบใหม่เลย <laughs> ได้ซ้ำนั่นล่ะ เอ้ยบ่เห็น นี่เบิ้งหมูเจ้าเบิ้ง ปิดปิดกระเทียมข่อยเบิดแล้วนี่งามขนาดเลยเบิ้งเห็ดหูหนูสดงามงามเบิ้งติล่ะ ปาดสุดยอดอีหลีกระเทียมก็สวยกระเทียมก็แบบละอ่อนมากจ้ะ หมาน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  นี่ คันบ่สังเกตนี่ คือกันกับบ่แม่นเพิ่นแต่ว่าแม่นเนี่ยเห็นบ่ นี่ เห็ดหูหนูข่อยแม่ คืองามแท้ หูแบบสดสดมาก นี่อีกจ้ะ โอ้ยตัดสินใจถือคักที่มา ทางยาน อัน มันมืด มันก็แต่กันพี่น้องก็แนมเกือบบ่เห็นแหละเนาะ โอ้ยเป็นตับๆพุ่นนะ คักแน่ ดอกน้อยๆเพิ่นเนี่ยเฮ้ยนี่เป็นตับๆเป็นแนวๆอยู่พี่น้องจงไว้ก่อนเด้อนี่บ่เอาเด้อ คักแน่แท้ หลายคัก โผดโพเนาะ โพดโพดแล้วโพดแล้วเห็ดนี่เนี่ยแย่งกันเกิดคักแหม เฮ้ย จงไว้ก่อน บ่ทันเอา นี่มืออ่อนสิว่าแพทย์เว้าเป็นพุ่นนะ พุ่นนะเป็นตับๆอยู่นะเห็นบ่ พุ่นนะ เฮ้ย ยังไม่เก็บนะจ๊ะ เอาไว้ก่อน พี่เฮาสิมาเก็บเพีย โผดแล้ว นี่เห็นบ่ เห็ดหูหนู มันขึ้นน้ำต้นไม้ที่ตายแล้วจ้ะ เป็นตับๆเป็นเสียบๆอยู่ฮะเฮ้ยโผดโผเนาะ หมานอีกแล้วมาดาม เห็นบ่เห็ดนั่นเบิดแล้วก็เก็บเห็ดนี่แหละเห็ดนางรมก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ เพียงแต่ว่ามันอยู่สูงเลยบ่ค่อยได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเล่มเอา โผดแล้วนี่นี่เป็นตับๆเลยนี่ โผดอีหลีพี่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้า คัก คัก แย่งกันเกิดแท้เนาะเห็ดเอ้ย เห็นบ่ นี่แม่พี่น้องเจ้าเบิ่งเห็นหยังบ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่า ให้คอยทายเอารูปนะ นี่เอ้ยโผดโผเนาะ ถ่ายเอารูปก่อนนี่ เก็บไปนี่ มีหลายรุ่น รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ บ้านได้ใหญ่ปานใด จงไว้ บ่เอาเบิดดอกจ้ะจงไว้ <laughs> จงไว้ด้วยจงไว้ด้วย พี่อีกเด้อจ้ะเด้อ ไม่ได้มีแค่นี้จ้านี่อีก นี่ ดูดเอาเลยกันหน้านี่ โอ้ยสุดยอดจ้ะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนมีบ่ถ้าบ่มีก็สิพาเมื่อละจ้ะหมานแล้วนี่ แบบหมานเลยจ้ะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะเอาพ่อหอมปากหอมคอเด้อจ้ะเด้อนี่ พามาเก็บแล้วนะคะกระเทียมป่าของเฮากระเทียมป่าแล้วก็เห็ดหูหนูเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก like ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM นะจ๊ะแล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจนะจ๊ะนี่งามหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดหูหนูข่อยเบิ่งติล่ะพุ่นน่ะ บาดเก็บบ่กี่ต้นเนาะนี่ได้บักอย่างหลายหนึงแหม โอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะคะพี่น้องจ้ะพุ่นนะโอ้ยฟินฟินมวนมวนมันมันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะสุดยอดจ้ะ